ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันคล้ายวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ วันตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวันเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้กิจกรรมที่เราควรจะทำก็คือการทำบุญตักบาตรในช่วงภาคเช้า การไปวัดฟังธรรมแสดงพระธรรมเทศนา แล้วก็ในส่วนของภาคค่ำก็จะมีการ ประกอบพิธีเวียนเทียนเพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ในส่วนของที่เป็นกิจกรรมสำหรับวันสำคัญที่เราเรียกกันวันวิสาขบูชา หลักในการดำเนินชีวิตก็คือให้เห็นถึงความจริงที่พระองค์ท่านทรงตรัสรู้ แล้วก็เห็นความจริงของชีวิตว่ามันมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา นี่เป็นหลักการที่พระองค์ท่านทรงค้นพบ แล้วก็ตรัสสั่งสอนถึง ให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้นำไปประพฤติปฏิบัติในวันวิสาขบูชานั้นก็ขอเจริญพร